สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อแอมนะคะ ค่ะ วันนี้แอมจะมาทำรีวิวกระเป๋า สอง รุ่นด้วยกันนะคะ ก็คือ LV Zippy Coin Purse แล้วก็ LV Mini Pochette นะคะ ก็คือจะมีนะคะ อันนี้คือ LV Zippy Coin Purse นะคะ มาดูข้างในกันนะคะ ข้างในก็อันนี้ก็คือใส่ใส่เงินจริงๆเลยที่มีอยู่ อ่ะเดี๋ยวเอาออกให้ดูก่อนนะคะ เห็นไหมเอ่ย นะคะ ข้างในเนี่ย ก็จะมีทั้งหมด สองช่องใหญ่ๆนะคะ ที่สามารถใส่เงินใส่ธนบัตรได้ แล้วก็ช่องที่สำหรับเสียบการ์ดเนี่ย ก็จะมีตรงนี้นะคะ ฝั่งฝั่งนี้นะคะ สองช่องที่ใส่การ์ดได้นะคะ ฝั่งนี้อีกสองช่อง แล้วก็จะมีตรงกลางนะคะ อีกหนึ่งช่อง แล้วก็จะมีด้านในที่อยู่ในสุดเลยนะคะ หนึ่งช่อง แล้วก็อันนี้หนึ่งช่องนะคะ รวมกันก็เป็นเจ็ดช่องนะคะ ก็การ์ดที่พกก็ปกติก็จะพกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ บัตรประชาชน ใบขับขี่ บัตร เอ ที เอ็ม บัตร The One Card สำหรับเข้าเซ็นทรัลนะคะ แล้วก็มีนิดหน่อยๆ พวกบัตรประกงประกันอะไรก็จะเก็บไว้ข้างใน ที่ที่เราที่เก็บไว้ข้างในก็คือจะเป็นบัตรที่ไม่ค่อยใช้บ่อยนะคะ ทีนี้เนี่ยก็ก็มาดูกันว่าใส่เงินยังไงนะคะสำหรับการใส่เงินเนี่ยอ่ะก็ขอสาธิตให้ดูสักแบงค์ร้อยแล้วกันนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ใส่จะใส่ช่องหนึ่ง แล้วก็เหรียญก็ใส่ช่องหนึ่ง อย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรซับซ้อน ถือว่าเป็นกระเป๋าที่โอเคค่ะ ทีนี้มาดูอีกใบนึงก็คือ LV Mini Pochette ใบนี้นะคะ ใบนี้ก็จะเป็นลายโมโนแกรมนะคะ ก็น่ารักดีค่ะ จริงๆลักษณะของของของกระเป๋าเนี่ย มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นคลัชเล็กๆนะคะ หรือว่าเป็นกระเป๋าถือใบเล็กๆนะคะ ความจุจุแค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะใส่ให้ดู แต่ว่าพอเปิดเข้ามาเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ มีช่องใหญ่ๆช่องหนึ่งนะคะ นี่จะสาธิตให้ดูว่าทุกๆวันที่ใช้เนี่ยใช้อะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ Zippy Coin Purse iPhone ห้า แล้วก็มีกุญแจรถ แต่ไม่ได้เอาขึ้นมาอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็มีลิปของ Benefit Sugar Bomb แล้วก็ Benetint ค่ะ แค่นี้ที่พก เนี่ยค่ะ แค่นี้จริงๆ ค่ะ ก็ค่อนข้างโอเค อันนี้ก็อยู่ อยู่ อยู่ที่การจัดด้วยนะคะ หรือว่า เอาอันนี้อันเดียวก็ได้ บางครั้งก็ใช้อันนี้อันเดียว อันนี้จะเติมตั้งแต่เช้านะคะ แค่นี้ ค่ะ ก็ถือแค่เนี้ย ก็ไป ไป ไปใกล้ๆบ้าน ไปเซเว่น ไป จ่ายค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ยได้ง่ายๆ หรือว่าแต่จริงๆแล้วอะ ชอบถือแบบนี้มากกว่า เอามาฮุกที่ตรงนี้ แล้วก็คล้อง ข้อมือ แล้วก็ถืออย่างนี้ จริงๆชอบถือแบบนี้มากกว่านะคะ ก็โอเคค่ะ ถือว่าคุ้มค่าได้ใช้บ่อยนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ก็อยากจะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีอะไรอยากจะคอมเมนต์ติชม หรืออยากจะสอบถาม หรือจะแนะนำอะไรอย่างเงี้ย ก็ ยังไงดี คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ หรือว่าจะไปพูดคุยกันใน ไอ จี ก็ได้ เดี๋ยวแอมจะลงลิงก์ไว้ให้ ยังไงก็ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วย เพราะว่าก็ยังใหม่อยู่นะคะ สำหรับการรีวิว อันนี้ก็เป็นวิดีโอแรก แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ